ที่ประเด็นที่ของคุณช่อพรรณิการ์ก็แล้วกันเนาะเพราะว่า อพอดีว่าทางคุณช่อพรรณิการ์เนี่ยก็ได้ไปให้สัมภาษณ์นะคะถึงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของ Soft Power นะคะของเทศกาลสงกรานต์เนี่ยแหละสาดทั้งเดือน ไม่ใช่เพียงแค่สามวันนะนี้ต้องขอขอบคุณทางเวแมกซีนนะเวเอ่อเป็นเป็นเอ่อ Facebook นะคะที่ชื่อเวหรือว่าเวแมกซีนเนี่ยแหละนะนี่ก็เป็นเนื้อข่าวนะคะของทางเวก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย นะบอกว่ารัฐบาลเนี่ยมีการผลักดัน Soft Power นะคะเทศกาลสงกรานต์ โดยคุณช่อพรรณิการ์เนี่ยมองอย่างไรว่าให้สงกรานต์นะคะไทยเนี่ยมีการสร้างมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ไม่ได้มาเล่นน้ำแบบสวยๆนะไม่ได้เล่นเก๋ๆสามวันห้าวัน แต่เล่นกันแบบระยะยาวกันเลยทีเดียวนะคะมาดูกันเขาบอกว่า เรามาดูกันคร่าวๆนะคะก็คือคุณช่อเนี่ยบอกว่าในประเด็นหากซอฟต์พาวเวอร์นะคะไม่ใช่ความรักแล้วมันคืออะไรกันแน่ทำไมจะต้องเอ่อมีเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะเดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆกันนิดนึง คุณช่อนะคะให้นิยามมาไว้ว่าอัตลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ยถือได้ว่าเป็นต้นทุนที่ดีมาก สำหรับการที่จะทำเศรษฐกิจสร้างสรรค์ อย่างสงกรานต์เนี่ยทุกคนก็อยากมาเที่ยวประเทศไทยอยู่แล้ว แล้วลองคิดดูนะคะว่าถ้าคุณเนี่ยได้ทำดรีมนะคะในเรื่องของสงกรานต์เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด แต่ละที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยแล้วแต่ท้องถิ่นอย่างคุณไปจังหวัดสกลนครเนี่ยคุณก็ไม่ได้ไปเพียงแค่การเล่นสงกรานต์แต่คุณก็ยังสามารถที่จะได้การเรียนรู้การสนุกสนานการรู้วัฒนธรรมหรือว่าการเวิร์กช็อปในเรื่องของผ้าครามได้ผ้าครามเนี่ยมาใส่เล่นน้ำสวยๆด้วย ทีนี้คุณช่อบอกว่าพอรัฐบาลได้พูดรายวันว่าอันนี้เนี่ยเป็นซอฟต์ เป็นซอฟต์พาวเวอร์อันนั้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะชี้อันนู้นอะไรอะไรมันก็ซอฟต์พาวเวอร์ไปหมดเลยซึ่งตอนนี้มันก็มีคนออกมาแซะพรรคเพื่อไทยด้วยนะว่าโอ้โหเออะไรมึงเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปหมดเลย คุณช่อก็เลยบอกบอกว่านี่มันคือการตีความไปในรูปแบบต่างๆแต่ละกระทรวงเนี่ยก็มองแตกต่างกันไปสุดท้ายแล้วเนี่ยยุทธศาสตร์ของคุณเนี่ยคืออะไรตราบใดที่การตั้ง ยังไม่เสร็จนะคะทุกอย่างมันก็จะอีลุงตุงนางกันอยู่แบบนี้แล้วสรุปแล้วเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นกี่โมง นะบอกว่าในส่วนของการตั้ง ไอเนี่ยทักชะทักค่าก็แล้วกันเรียกว่าอะไรทักค่าหรือเปล่า T H A อ่า double C A นะคะก็เขาบอกไอการตั้งไอทักค่าอะไรเนี่ยมันจะทำให้มีงบประมาณเป็นของตัวเองแต่ทุกวันนี้เนี่ยเรามีเพียงแค่ คณะกรรมการ Soft Power นะมันจึงกลายเป็นการเกิดนะคะเบี้ยหัวแตกไปตามกระทรวงต่างๆมันจะกลายเป็นงบฝาก งบแทรก แล้วสรุปแล้วไอ้ Soft Power นี้มันก็จะกลายเป็นเพียงแค่เสมือนคำว่าพอเพียงหรือว่าบูรณาการที่จะเอาไปต่อท้ายในโครงการเพื่อให้ผ่านการพิจารณาเฉยๆโอ๊ยอันนี้อันตรายนะเนี่ยเออถูกไหมก็คือมีการสอดไส้คำว่าพอเพียงหรือว่าบูรณาการเข้าไปเนี่ยคือผ่านอย่างแน่นอนเลยอืมคุณช่อได้บอกว่าเรือดำน้ำเนี่ยไม่มีเครื่องยนต์ จีนเนี่ยผิดสัญญาเราจะทำอย่างไรเวลาเราไปเจรจาต่อรองกับประเทศมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ เราอาจจะรู้สึกเสียเปรียบหน่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าประเทศไทยนั้นมี Soft Power ในเวทีโลกการเจรจาต่อรองนั้นก็อาจจะสามารถ มีพละกำลังนะคะหรือว่าสามารถทำได้มากขึ้นมีอำนาจในการต่อรองมากขึ้น ก็จะทำให้ประเทศไทยนั้นเนี่ยได้รับผลประโยชน์มากขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วก็คุณช่อบอกว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์เป็นโครงสร้างพื้นฐาน อันสำคัญที่จะทำให้การผลักดัน Soft Power เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นพาหนะนำพาไปให้คุณมี Soft Power ได้แต่โดยตัวของมันเองไม่ใช่ Soft Power นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณช่อนะคะได้บอกนะคะได้ได้ออกมาสรุปให้ฟังแหละนะว่าอืม สรุปแล้วเนี่ยมัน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 ใช่หรือเปล่านะกับการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเอะอะอะไรก็ Soft Power ไปหมดเลย นะก็อันนี้ก็แล้วแต่เนาะเพราะว่า คนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็อาจจะมองนะคะว่าเออเนี่ยแหละมันคือ Soft Power นะคะแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเออมันมันไม่น่าจะใช่นะมันเอะอะอะไรมันก็คือกวาดมาหมดเลยอะ่ะเหมือนอย่างตอนนั้นอุ้งอิงบอกอะไรนะหมูกระทะก็ใช่นะสับปะเหร่อก็ใช่นู่นนี่นั่นใช่หมดเลยคืออะไรที่โหนกระแสไปได้โหนหมดเลยทีนี้คุณรู้ไหมคะว่ามันมีคน แซะด้วยนะบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก่อนที่จะไปถึง สงกรานต์นะคะเป็น Soft Power ถ้าอย่างนั้นมึงเอาเชงเม้งเป็น Soft Power ด้วยก็ได้นะไหนๆก็ไหนๆก็คือในเดือนเดียวกันด้วยเมษานะเป็นเทศกาลเชงเม้งของชาวจีนนะคะก็เออจัดไปเลยทั้งเดือนเชงเม้งตลอดทั้งเดือนตลอดทั้งปีสามร้อยหกสิบห้าวันนะมาร่วมกัน enjoy ทางด้านชลบุรีหรือเปล่านะ สุขาวดีนะเออดินแดนสุขาวดีไป Soft Power กัน <laughs> เชงเม้งเออนี่เขาแซวกันนะเออเขาแซวกันเล่นๆแต่ว่า โอเคก็แล้วแต่นะอย่างที่ทุกคนจะนิยามเลยนะว่าคุณเนี่ยนิยามนะคะว่าในเคสของ ซอฟต์พาวเวอร์กับใน ทัศนะของพรรคเพื่อไทยนะคะหรือว่าอุ้งอิงเนี่ยโอเคหรือเปล่าก็ลองวิพากษ์วิจารณ์กันดูนะคะอืม